ปีนี้ทอง All-Time High ไปแล้วหลายครั้ง ลงทุนตอนนี้จะยังทันไหม มาเวลกันค่ะ จริงๆ แล้วไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เราเนี่ยก็สามารถหาโอกาสจากการลงทุนได้ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการลงทุนทองคำมันมีหลายรูปแบบ เริ่มจากทองคำแท่งที่เราคุ้นเคยกันก่อนค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะต้องใช้เงินเต็มจำนวนไปซื้อถึงจะได้ทองมาถือในมือ เหมาะกับการซื้อในช่วงที่ทองเนี่ยเป็นขาขึ้น และเราก็ถือทำกำไรไปยาวๆ แต่ถ้าเรามีเงินไม่มากกองทุนทองคำเนี่ยก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีแค่เงินหลักพันก็สามารถลงทุนได้ โดยเป็นการซื้อขายผ่านบลจ แต่ก็จะไม่มีทองคำมาถืออยู่ในมือนะคะ และสภาพคล่องเนี่ยก็จะน้อยกว่า สุดท้ายคือ Gold Futures ค่ะ หรือว่าสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้า ที่ไม่ต้องรอให้ทองเนี่ยเป็นขาขึ้น แต่ว่าขาลงเนี่ยเราก็สามารถทำกำไรได้จากส่วนต่างของราคา แถมยังใช้เงินลงทุนน้อยกว่าทองคำจริง ช่วยสร้างผลตอบแทนที่มากกว่า
ยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยลงทุน Gold Futures ขนาดสัญญา 10 บาททองคำที่ตลาด TFEX ถ้ามองว่าทองจะขึ้นเราเปิดสถานะซื้อหรือลองตอน 50,000 บาท ต่อมาถ้าราคาขึ้นตามคาดเลยปิดสถานะที่ 50,200 เราก็จะได้กำไร 2,000 บาท
อย่างไรก็ตาม ถ้าเราคาดการตลาดผิดไปก็สามารถเจ็บหนักได้เหมือนกัน เรียกได้ว่า Gold Futures ในตลาด TFEX เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่น่าสนใจ เพราะเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนสามารถทำกำไรได้อย่างคล่องตัว โดยเฉพาะในช่วงที่สภาวะตลาดผันผวน สรุปแล้วนะคะ จะลงทุนทองแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคน และที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ